คะ
เพราะตามแผนเนี่ยเขาจะต้องกลับเข้าสู่อำนาจแน่ๆ
อืม อืม
แต่คราวนี้ผมก็ยังเชื่อว่าเขากลับเข้าสู่อำนาจแน่ๆเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
อืม
เสน่ห์มันไม่เหมือนเดิม
อืม
รู้ไหมเขาเขาตั้งใจจะเป็นที่หนึ่งด้วยความเพื่อความชอบธรรม
อืม
พอผลออกมาอย่างเงี้ยผมชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะสามารถมาเป็นที่หนึ่งได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
คือเหนื่อยมากขึ้นอาจจะต้องทุ่มอาจจะต้องใช้ทรัพยากรทางการเมืองมากขึ้น
อืม
เพื่อเข้ามาเป็นที่หนึ่งโอ้โหคุณอนุทินเนี่ยเหนื่อยมากเลยผมบอกให้เลยนะ
เพราะฉะนั้นตัวคุณอนุทินนี่จะยังขายได้ไหมคะในการเลือกตั้งครั้งหน้านี่
ขายได้ยังขายได้ยังขายได้
อืม
ยังขายได้ครับเพียงแต่ว่า
ขายดีหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
เอ่อ เอ่อยังขายได้เพียงแต่ว่าขายได้ราคาดีหรือเปล่าอีกเรื่องนะ
อืม อืม
เอาเป็นว่ามันมีผลกระทบแน่นอนต่อฐานเสียงภาคใต้
อืม
สองมีผลกระทบแน่นอนต่อกรุงเทพมหานคร เพราะคนกรุงเทพเป็นคนที่อ่อนไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งประเทศมากกว่าภาคอื่นๆนะเช่นชายแดนรบกันกรุงเทพก็โมโห
อืม อืม อืม
น้ำท่วม แม่สายกรุงเทพก็เกิดความเห็นใจอย่างหนัก
อืม
น้ำท่วมภาคใต้ยิ่งเห็นใจอย่างหนักเลยมันส่งผลกระทบต่อคนกรุงเทพครับ
อืม
และคะแนนกรุงเทพเนี่ยสั่นคลอน
อืม
นะในขณะที่ คะแนนภาคใต้เนี่ยสั่นคลอนมากสุดอยู่แล้วอันนี้เราเราเราไม่ปฏิเสธประชาธิปัตย์คงต้องทำงานหนักหน่อยใน
อืม อืม
ในภาคใต้เพื่อเอาคะแนนคืนมาให้ได้ นะครับนะ ส่วน ในกรุงเทพมหานครก็คงต้องต้องคงต้องทำงานให้หนักยิ่งกว่าภาคใต้อ่ะเพราะผมยังไม่รู้เลยว่ากระแสเป็นไงเพราะที่ผ่านมาตอนมันหล่นลงมาเยอะเลยแล้วสีส้มคลองคลองมานานอ่ะคลองมาระยะหนึ่งเลยอ่ะ
อืม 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 อืม
นะครับนะ
แล้วก็ต้องยอมรับความจริงด้วยว่าแม้แต่กระทั่งก่อนหน้านั้นที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคตอนนั้นก็สูญพันธุ์ที่กรุงเทพเหมือนกัน
ฉะนั้นตรง ใช่ใช่ใช่
อืม
นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางทางอะไรนะพรรคประชาธิปัตย์คงจะต้องวางเกมใหม่อะนะครับในเรื่องของ ทั้งภาคใต้และกทมว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาคะแนนเสียงกลับคืนมาได้